ชุดปกากยอประยุกต์โอ้ตัวใหญ่มากน้องสกอร์ดูพอทำอาหารในบ้านเลยครับไก่งวงนะครับปกติเขาจะทักทายนะเจ้าสาวครับยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีบรรยากาศยามเช้าอากาศหนาวๆกับช่องเบียร์ทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านห้วยห้อมนะครับ อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อที่จะมาร่วมงานแต่งงานของ ชาวปกากยอหรือชาวกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับ ครับแสงแรกของวันนี้นะครับ พระอาทิตย์โผล่มาแล้วจากหลังภูเขากระโน่นนะครับมาทักทายสาวงามของเราอีกครั้งหนึ่ง โอโมชเปอร์
ไม่สบายค่ะ
โอ้สกอร์คนงามเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมจ๊ะ
สบายค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ
เห็น หนาวมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่แต่งตัวแบบเต็มยศเลย
<chuckles>
อืออันนี้คือชุดประยุกต์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ชุดปกากยอประยุกต์อ๋อจ้ะปกติอยู่บ้านนี่ได้แต่งบ้างไหมครับเนี่ย
ใช่ ได้แต่งเวลาอยู่บ้านค่ะ
อ๋อ
ไม่ ไม่ได้ไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็แต่งแต่แต่ถ้า
ใช่ ค่ะ
เข้าไร่เข้าสวนนี่ก็
<chuckles> ใส่ไม่ได้
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
ครับหิวข้าวยังเนี่ย
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับก็เมื่อคืนกับตอนเช้าหนาวมากนะครับเดี๋ยวเราไปที่ห้องครัวดีกว่าเนาะน้องสกอร์พาพี่ไปหน่อยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับว้าว พระอาทิตย์สวยงาม ก่อนรับประทานอาหารเช้าน้องสกอร์ว่าอยากจะพาไปชมห้องครัวนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับไปเลยดีกว่า โอ้โหนี่บรรยากาศภายในห้องครัวนะครับ
ใส่แล้วเนาะ
โอ้โห โอ้โหโซนห้องครัวก็ยังขลังนะครับ
แล้วอันนี้มันมานี่ได้ไงอ่ะ
โอโมชเปอร์โอ้ครับขอเยี่ยมชมบรรยากาศในห้องครัวหน่อยนะครับเนี่ย ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
ครับนี่คือข้าวเบอะนะ
ทานได้เลย
ครับ
ข้าวเบอร์อยู่ในหม้อเจ้า
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้ปลาฮาเจ้า
ปลาร้านะครับนะครับ
สูตรปกายอเนาะ
เจ้า
โอ้ ปลาฮาใส่พริก
เวลาต้มน่ะใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่หอมแดงด้วยมันจะได้หอมเนาะ
ค่ะ โอ้แล้วก็กินเอาน้ำกินกับข้าวเลย
กินกับข้าวแล้วก็กินกับผัดทั่วไปเนี่ย
อืมสกอร์เคยกินเนาะ ไม่เคยเนาะ
เดี๋ยว
อ๋อตะบื้อตะบื้อครับ
เดี๋ยว
<laughs> ครับชอบบริการห้องครัวครับเนี่ย
เออแล้วน้ำเปล่าอ่ะ
ครับก็ยังอนุรักษ์ดั้งเดิมนะครับ
ไม่กัน
อืม ทานอาหารก่อนร่วมพิธีแล้วครับ โอ้โหตับรื้อตับรื้อครับ <laughs> เช้านี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีแกงข้าวเบอะแล้วก็แกงอันเนี้ยค่ะ น้ำพริก น้ำพริกถั่วเน่า
น้ำพริกถั่วเน่าแกงข้าวเบอะแล้วก็มี แกงฮังเลนะครับผักลวกนะโอ้ไม่ทันได้เข้าห้องครัวเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องสกอร์ <laughs> เอาโมเชเปอร์ อ๋อได้ยิน ครับ
แดดกำลังมาส่องพอดี
ก็ ใช่ใช่แข็งแรงเนาะเดี๋ยวเช้านี้เราจะมากินข้าวก่อนที่จะไปชมพิธีในวันนี้นะครับซึ่งเจ้าสาวไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือลูกสาวของป้ามะลิวันนะครับกี้พี่ลืมชื่อเลยน้ำพริกอะไรน้ำพริกถั่วเน่าเหรอครับ น้ำพริกถั่วเน่านี่น่าสนใจมากเลยครับ อ่ะ อ่ะจัดการแล้วครับสกอร์ครับมา
ออมเมออมเม
อืม อันนี้เป็นแกงฮังเลหมูป่านะครับนะเนื้อเขาจะ แข็งกว่าหมูบ้านนิดนึงนะครับนะแต่ก็ เข้าเนื้อหมายถึงว่าปรุงรสเข้าเนื้อแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเติมพลังยามเช้าแล้วก็จะเก็บบรรยากาศให้ได้รับชมนะครับนะพิธีจะเริ่ม สิบโมงนะครับนะครับช่วงสายๆของวันนี้นะ ครับฝั่งนี้เราแม่บ้านก็มาเตรียมผลไม้ส้มนะครับเพื่อรองรับแขกภายในงานนะ อ่ะช่วงตอนรอพิธีช่วงสิบโมงเนาะ
ค่ะ
พาน้องสกอร์มาเยี่ยมน้องแกะหน่อย
ค่ะ
<laughs> เมื่อวานได้ยินแต่เสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราลองมา ทักทายกันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ปกติถ้าวันนี้มีงานแต่งเขาก็จะปล่อยเข้านานะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ช่วงกลางวันเนาะ
ค่ะ
ปล่อยให้น้องไปเดินเล่น ครับ
วันนี้มีติดที่งานแต่ง
ใช่ใช่มีงานแต่ง
แขกก็เยอะอะค่ะ
แขกก็เริ่มทยอยมานะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่พี่ชอบโซนที่เขาทำอาหารเมื่อวานนี้มากเลย
ใช่ค่ะ
อลังการมากเลยเนาะ
ค่ะ
มีลาบมีแกงฮังเล
มีแอ๊บหมู
แอปหมูใช่ครับ คือเขาบอกว่า วิวสวยๆด้วยนะ
ค่ะ
สกอร์ทักทายน้องเขาหน่อยอยู่ไหมเอ่ย อ่าอยู่ สวัสดีน้องแกะ เคี้ยวตลอดเวลานะปากเขาครับ น้องแกะมาแล้วครับ น่าจะอิ่มแล้วแหละดู
พี่เบียร์มาทางนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงสวัสดีนี่โอ้ตัวใหญ่มากน้องสกอร์ดู
อันนี้ตัวผู้นะคะที่มันขาว
ครับอืม นี่ตัวผู้นะ ก็ใครมาห้วยห้อมสามารถมาเล่นน้องแกะได้นะครับนะมาชมสวนกาแฟ แล้วก็เดินชม เส้นทางธรรมชาตินะครับซึ่งน้องสกอร์ก็มาสัมผัสหมดแล้วนะ เป็นคลิปเก่าๆที่เราเคยไปถ่ายทอดเนาะ โอ้โหนี่เงียบจังเมื่อวานทักทายจังเนาะเมื่อวานผ่านไปก็ผ่านมาร้องทักทายเรา วันนี้เงียบเลยครับ สวัสดีจ้า <laughs> ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงแกะครับ
มาแล้ว
มาไหมเขาทักทายไหมอ่ามาแล้วมาแล้ว
ใจ
<laughs> อ่าเดินฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไก่งวงและไก่ต๊อกเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราผ่านไปแล้วเขาทักทายเรา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่เมื่อวานไม่เห็นนะใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ใช่เมื่อวานไม่เห็นครับ
ค่ะ
อืม ข้างหน้านี้ชาวบ้านก็เอาเมล็ดกาแฟมาตากไว้นะที่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการปลูกกาแฟเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ครับ ไป ตามหาน้องไก่ของเรากัน <laughs> อยู่ไหมเอ่ย
ปกติเราจะเจอตรงนี้
ครับ อันนี้เขาทำอาหารหรือเปล่าน้องสกอร์ ใช่ไหม
อันไหนคะ
ที่ที่มีควันนะครับ
น่าจะถ้าไม่ทำอาหารก็ต้มข้าวหมู
อ๋อต้มข้าวหมู
เนี่ยค่ะห้องครัว
อืมใช่ใช่
ตรงนี้
ที่นี่ก็เอกลักษณ์ก็อย่างที่บอกไปครับห้องครัวจะอยู่ในบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาทำอาหารในบ้านเลยครับ โอ้ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย กากกาแฟหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ที่เขาโม่ค่ะมันเป็นเครื่องโม่
อ๋อนี่ไงนี่ไงมีเครื่องโม่ด้วย อ่ะตามหาไก่ต๊อกก่อน
อ๋อไก่เนี่ย
<laughs> นี่ไก่เมือง <laughs> อ่ะสรุปอยู่ตรงไหนจ้าน้องสกอร์
พี่แกบอกว่าให้ขึ้นไปถนนเส้นนี้ค่ะ
อ๋อขึ้นถนนเส้นนี้อ่ะไปเลยป่ะ ครับ
<laughs>
นี่ชาวบ้านก็จะ ตากเมล็ดกาแฟเป็น ชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้น้องหมาเขาจะ <laughs> ชินกับเราไหมเอ่ยโอ้นี่ไงนี่ก็ตากเมล็ดกาแฟนะครับ
ค่ะ
อืม สวัสดีจ้ะ เป็นมิตรอยู่ <laughs> เขาเขาไม่เห่าซะแล้วเขาเป็นมิตรนะ
ถ้าใส่ชุดแบบนี้คือยังสาวค่ะยังยังไม่แต่งงานยังสาวยังโสดค่ะ
อ๋อ อ๋อแบบนี้นะ ทักทายเขาหน่อยได้ไหม
โอมุชปา
เออมาชูเปอร์
ไปเลยไปหรอ ไปเลยไปหรอ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ เออชอบผัดโดฮะเนี่ยอะไรไก่งวง อ๋อ ตรงนี้ก็
อ๋อ
อ๋อ
ตาเบ้อตาเบ้อ
ตะเบื้อ
ตาเบ้อ อ๋อใช่ใช่ถ้าชุดสีขาวว่ายังไม่แต่งงานใช่ไหม
ใช่ค่ะยังโสด
ครับ
อ๋อ
โอ้นี่ไงโอ้ตัวใหญ่มากสโก
หนูตกใจ แล้วข้างในก็มีนะคะ
สโก โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ ว่าแล้วเขาปกติจะอยู่ที่ถนนเนาะ
ค่ะข้างในก็มีหลายตัวนะ
ตัวนี้ดุไหม
โอ้ มีลูกด้วยค่ะ
เหรอ เหรอเดี๋ยวขออนุญาตแอบดูนิดหนึ่งนะ
วะ
โอ้ยสกอเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ด้วย
อ๋อ
นี่
เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใกล้ดีพี่
ครับ นี่ ไก่งวงนะครับปกติเขาจะทักทายนะ
อะไรนะ
กระตักกระตัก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  ของเขา
โอมือชอปเปอร์กะ
เอามาชอปเปอร์
แม่วะ ใช่ไหมคะหนูก็จำไม่ได้ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวนะ
โอ้ มีหลายตัวนะคะ
อะไรตัวนะ โอ้โหได้เจอแล้วแต่ว่าวันนี้เขาไม่ทักทายแล้วนะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเราทักทายเรา
ค่ะ
เห็นไหมตัวใหญ่มาก เหมือนเขาอยากเข้าไปข้างในเลยอ่ะครับ ไป
จะขึ้นไปชมห้องครัวค่ะ
อ๋อดูได้ไหม
เดี๋ยวหนูลอง
อ่าได้ได้ได้ อ๋อเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
มุกะ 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 มุกะและโทรหาหันตามพ่อหล่อเสีย อ๋อ ขึ้นไปได้ค่ะ
อ๋อได้ไปไปโดนเยี่ยมชมกันไป ก็มาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นิดนึงนะครับ วิถีชีวิตชนเผ่าปกาเกยอที่พี่ไม่ได้ถ่ายทอดนานนานมาก
โอ้พอแล้วเหรอ
ได้น้องสกอร์มานำทางด้วย
อ๋อ
โอโมชอปเปอร์ ครับโอ้ เที่ยวหน่อยนะครับโอโมชอปเปอร์ว้าว
อ๋อ
ครับของใหญ่
เราจะสังเกตว่าทุกบ้านมันจะมีเตาแบบนี้ค่ะ เออ
ใช่ใช่
อะไรนะคะ ที่ผิงไฟหรือว่าที่ทำกับข้าว
อืมคลายความหนาวเนาะเพราะช่วงนี้อากาศเย็นมากขออนุญาตดูหน่อยนะครับต้มชากินแล้วครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้เนี่ยอุ่นๆเลย
เอาไม่ได้ อ๋อมองแล้วใช่ไหม
ครับนักสกอร์ฝากถามหน่อยเขาเขาไปงานแต่งไหมวันนี้
ยังไม่รู้ค่ะ ถามเมื่อกี้แล้วค่ะ
อ๋ออ๋อถามแล้วเนาะอ๋อครับโอเค
อันนี้กระด้งที่เขาทำเองอะค่ะ
อ๋อนี่ทำเองเลยเหรอโอ้ฝีมือดีมากเลย โอ้ทำเองเลยนะครับนะครับ นี่ไปตอกไม้ไผ่นะครับ อืมนะ
这是鸟啊！
ห้องครัวของแต่ละชนเผ่าก็จะมีความคลาสสิกมีเสน่ห์นะครับนะ ก็ยังอนุรักษ์ดั้งเดิมยังได้เห็นในปัจจุบันเนาะ
ค่ะคนกะเหรี่ยงเวลาเขาจะทำตอก
ครับ
ทำตอกเอาไว้แล้วก็ตากไว้แบบนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันจะเก็บไว้ได้นาน ใช่ค่ะ
อืมครับ โอ้โหได้ความรู้นะ สกอร์ไอ้ไอ้ที่เป็นงงๆนั่นคืออะไรนะ
ตีข้าวเหรอ อ๋อ ที่ตีข้าวค่ะ
อ๋อที่ตีข้าว
ดูไหมคะ
อ๋อเอาไปเลยครับตรงนี้ครับ ครับ
อ๋อ
อ๋อที่ตีข้าวนะ
ค่ะ
โอ้โหก็ยังได้เห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะ
ค่ะ
ครับ ยังไงก็ตาบลื้อครับฝากขอบคุณเขาหน่อย
ตับเรือตับเรือ
ตาบลื้อตาบลื้อครับ
โอ้โหชุบเปอร์
เอามาชอปเปอร์ครับ โอ้โหครับพอดีมาดูไก่งวง <laughs> ครับ โอ้ขอดูโซน วิวอ่า
ชากะไก่
ชานล้างจานชามตัวนี้หน่อยครับชอบมากเลย
ชาชาหนอกิโลอ่ะ
อ่ามีวิวสวยๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ใหญ่ยังไม่เต็มที่ค่ะ
ตัวตัวใหญ่ประมาณพันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็บางตัวก็หกร้อย
ใช่ค่ะ
อืมครับครับ
เพราะว่าอันนี้ตัวตัวมันใหญ่ยังไม่เต็มที่ค่ะ
ครับครับอืม เนี่ยต้องให้น้องสกอร์เป็นล่ามให้นะ <laughs> ครับ ที่สกอร์ทับบอกว่าที่เขายังโสดอยู่นะ
ใช่ค่ะ
คือบ้านบ้านของเขาหลังนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ ก็ยังเป็นฟากไม้ไผ่นะน้องสกอร์แล้วก็ข้างหลังคาเนี่ยยังเป็นมุงกระเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
หลังคาเป็นมุงกระเบื้องคือปรับปรุงใหม่หมดแล้ว
ค่ะ
ปกติถ้าเป็นยุคเก่าจริงๆอ่ะจะเป็นมุงมุงด้วยอะไรครับ
เออใบตองตึงค่ะ
ใบตองตึงใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหญ้าคาก็จะเป็นอาขาเนาะ
ค่ะ
ครับอืมโอเคเลยจ้ะ โอ้โหป้าบริวารแต่งสวยครับ <laughs> ครับ อ่ารอลูกสาวนะครับเจ้าสาวในวันนี้ครับ เจ้าสาวลูกสาวของป้ามาริวันนะครับ อือหือ นะครับ เจ้าสาวครับยินดีด้วยนะครับ <laughs> ครับ เจ้าบ่าวอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อ โอเค เจ้าบ่าวยินดีด้วยนะครับ ครับ
หนึ่งสองสามสวยมากค่ะ ตะบึตะบึ
ครับตาบื้อตาบื้อครับ
จะกินไหมจะกิน เอามือเลยตั้งแล้วเนี่ย
ของชำร่วยนะครับนะครับ ก็ขอบคุณครับ ได้ละอ่ะ
น่ารักนะ
ก็ของชำร่วย <laughs> ครับ แล้วสกอร์เพลงพวกนี้พอจะร้องได้ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะ
วันนี้คือศาสนาจารย์ราชินขันเขียวเลขาธิการเขตสามคริสตจักรภาคที่สิบเก้าคริสตจักร
ครับตอนนี้เจ้าบ่าวก็ขึ้นไปบนเวทีก่อนแล้วนะครับส่วนเจ้าสาวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะตามไปนะ
ผู้จุดเทียนประดับในวันนี้คือนางสาวรุจิราขันเขียวและนายฉลองราช งามวัฒกูล
ตอนนี้ก็ทำการยืนขึ้นเพื่อต้อนรับขบวนเจ้าสาว เข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับ
เจ้าสาววันนี้คือนางสาวอังคณานรกไทยมาพร้อมกับคุณพ่อเจริญนรกไทยนะคะจะมียายและก็ลูกของมือและดามีมีเนาะเวลาเฮดออากาศเนาะ
ทำการร้องเพลง ที่แจกชีทให้นะครับ
นี่เป็นคำมั่นสัญญานะครับที่เราจะสัญญาต่อพระเจ้า สัญญาต่อครอบครัว เชิญเจ้าบ่าวนะครับที่จะสวมแหวนให้กับเจ้าสาวครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะสกอร์ซึ้งไหมจ๊ะ <laughs> เจ้าบ่าวไปฝั่งไปฝาเนาะ
ใช่
ครับ
เจ้าสาวก็หล่อเอ้ยเจ้าสาวก็สวยเจ้าบ่าวก็หล่อ
อ่าจ้ะก็ดีใจกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะเป็นเจ้าสาวเป็นลูกของป้ามาริวันนะ ครับก็ดีใจที่คุณคุณป้ามาริวันชวนเรามาด้วยนะ
วันวันนี้มีมีก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอสกอร์ชอบกินไหม
ใช่ ชอบค่ะ
แสดงว่าหิวแล้วสิ <laughs> ครับพอดีว่าของกินก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าเบียร์ทิพย์กับครัวคนนี้นะนักสกอร์อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะจัดก๋วยเตี๋ยวเลยวันนี้เนาะครับ
ลังเลก็กินแล้วเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมครับ
ไก่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีข้าวไก่ก็มี
อ๋อ
อืม
อือหือได้ไหม
เข้มข้น
ครับ เป็นไงบ้างนะสกอร์ อาวีร่าไหม ครับ
ข้นมากพี่เบียร์
อือหือสาวๆกินเส้นหน้าอร่อยมากครับ
เดี๋ยวร้อนๆนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วย
ครับ ครับขอบคุณที่ชวนมางานแต่งงานลูกสาวนะครับนะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะถ้าไม่ได้ป้ามาริวันชวนมาก็คงไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะยัง่ไงขอขอบคุณมากครับตับรื้อครับตับรื้อ
ค่ะ ใช ตะบื้อตะบื้อค่ะ ค่ะ
ครับ
เกรงใจมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ที่นอนก็ไม่ดี
ไม่เป็นไรสบายบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับ ครับโอ้ดูแลดีมาก
ดูแลดีมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้กว่าจะได้เจอคุณพ่อนะ
ครับเมื่อเช้าไม่ได้ทักทายคุณพ่อนะก็ทักทายกันอีกทีจะกลับแล้ว
ค่ะ นะแขกเยอะ
คุณพ่อบอกว่า
เอ้ยไปได้รีบไปได้ดูแล
เป็นยังค่ะ
อ๋อเป็นยังคุณพ่อครับคุณพ่อบอกว่าจะเอาชิ้นให้เราด้วย <laughs> เป็นชิ้นอย่างพ่อครับ
ครับครับครับไปเอาเลย
จิ้นอย่างคะ
ชิ้นเองครับ
ฮะ
จิ้นอย่าง
เป็นชิ้นอย่างครับ
หนูหมูยัง
จีนจีน
เป็นหมูแล้ววัว
หมู
หมูป่า
อ๋อหมูป่าอ๋อจัดไปเนาะเผื่อ
หมูป่า ตะบื้อตะบื้อค่ะ
เอาไปทำลาบกินเนาะครับ
ได้ได้ได้
ตะบื้อครับคุณพ่อครับตะบื้อครับตะบื้อครับผมค่รับ
ตะบื้อค่ะแล้วเจอกันใหม
เดี๋ยวไปเอาคนนี้
ค่ะ
ครับพ่อ
เอาเอาคนเดียวพอละค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะ
อันนี้น้องสกออยู่คนละที่เหรอ
อยู่คนอยู่ที่เดียวกันค่ะ
โอเควันนี้จะพี่ด้วยกันเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อคนเดียวครับ
คนเดียวค่ะ
อ๋อได้ได้ครับขอบคุณครับตะบื้อตะบื้อ
ขอบคุณค่ะ
เป็นพิธีนะเราต้องแจกหมูแล้วก็เอากลับนะครับนะ
เดี๋ยวเราจะไปลาบให้สกอร์นะ
ครับได้แล้วมีวัตถุดิบ
สกอร์ชอบกินลาบหมู
โอ้สองอันเลยเหรอครับ <laughs> พอแล้วครับ
ตาบื้อตาบื้อ
อันนี้ให้น้องสกอเฉพาะ
อ๋ออ๋อ
อันนี้สองคนเนี่ย
ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เขามี
โอ้โห
อ๋อหมูป่านะครับได้ละ
หมูป่า
คุณแม่รอดูคลิปนะคะ
เพราะว่าถ้าว่าหมู่บ้านนี้ได้กินบ่อยแล้ว
ค่ะ
ได้เลยครับคุณแม่ครับ